สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้านอร่อยในย่านแม่สอด ที่จะทำให้คุณน้ำลายไหล ทั้งปลาสดเมนูเด็ดจากเมืองเหนือ ติ่มซำที่น่ารัก และอีกมากมาย ที่รอให้คุณไปสัมผัส อาหารแต่ละจานการันตี ความอร่อย จนไม่อยากลุกจากโต๊ะ มาร่วมลุ้นกันว่า ร้านไหนจะได้อันดับหนึ่งกันเถอะ
ร้านอันดับ สิบ ในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาด คือปลาสดเมืองฉอดที่มีชื่อเสียงในเรื่อง ความสดของปลา และบรรยากาศที่น่าอิ่มอุ่น เมนูแนะนำยกให้กับปลาเมยที่ทำได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำหรือทอดกรอบ เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคราที่จัดจ้านในแบบฉบับของร้านนี้ อาหารมาเร็วและร้อนๆจากครัวแน่นอน แถมยังมีพื้นที่นั่งสบาย ทั้งในร้านและกลางแจ้ง ให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศดีๆในช่วงเย็น ถ้าคุณชอบอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน ต้องมาลองแกงป่าที่นี่บ้างนะ รับรองว่ารสชาติจะทำให้คุณติดใจ ร้านนี้ไม่แค่มีอาหารอร่อย ยังมีเจ้าของร้านใจดีที่คอยดูแลลูกค้าอย่างอบอุ่น ไม่ว่าคุณจะมาทานคนเดียวหรือเป็นกลุ่มใหญ่ ร้านนี้ก็พร้อมต้อนรับทุกคน ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกใจที่ปลาสดเมืองฉอดจะได้รับความนิยมสูงในย่านนี้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ เก้า เป๋นเส้นเป๋นสาย เป็นที่รู้จักในย่านนี้ว่าเป็นจุดหมายของคนรักความอร่อย เสน่ห์ของร้านอยู่ที่ซุปที่เข้มข้น และลูกชิ้นที่อร่อยสุดๆที่สำคัญ น้ำจิ้มที่นี่โดดเด่นจนต้องยกนิ้วให้ เมนู เกาเหลาเนื้อเปื่อย คือไฮไลท์ที่ทุกคนต้องลอง รสชาติหวานเบาๆ ที่สามารถปรุงเพิ่มตามใจชอบ ส่วนปริมาณก็จัดเต็มอัดแน่น ด้วยวัตถุดิบคุณภาพ บรรยากาศร้านกว้างขวางสะดวกสบายในการจอดรถ แต่แอบท้าทายให้คุณออกไปจอดริมถนนสักหน่อย หากคุณมองหาร้านที่อร่อย และมีความแตกต่าง เป๋นเส้นเป๋นสาย จะทำให้คุณติดใจ จนต้องกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ แปด ในย่านนี้ที่ต้องไปลองคือ ร้านลาบคนเมืองที่นี่ คือสวรรค์ของคนรักอาหารเหนือ อาหารอร่อยจัดจ้าน แต่ไม่เผ็ดเกินไป โดยเฉพาะยำแซบแห้งหมู และต้มแซบกลมกล่อมที่คุณต้องชิมให้ได้ ลาบแท้จากเมืองแม่สอดก็เด็ดไม่น้อย คอหมูย่างก็อร่อยไม่แพ้กัน อาหารออกเร็ว แม้ในช่วงเวลาที่คนแน่นร้านก็ไม่ทำให้คุณต้องรอนาน ที่นี่ยังมีชากาแฟให้ซดหลังมื้ออาหาร เพื่อเพิ่มความสดชื่นอีกด้วย บรรยากาศดีรสชาติดี แถมยังถูกใจคนรักความอร่อย แบบไม่ต้องจ่ายแพง ถ้าอยากรู้จักร้านอร่อยลึกลับที่ทำให้คุณติดใจ ต้องมาที่นี่ เลยรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเจ็ดในย่านนี้ที่ไม่ควรพลาดคือไฉไลติ่มซำความอร่อยของติ่มซำชิ้นเล็กน่ารักที่เต็มไปด้วยรสชาติกลมกล่อมทำให้ทุกคำที่กัดไปนั้นเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดซาลาเปาทอดที่กรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเป็ดย่างและหมูกรอบที่รวมกันในจานเดียวกัน บะกุดเต๋และบะหมี่ฮ่องกงก็อร่อยไม่แพ้กัน พร้อมน้ำจิ้มพริกที่ทำให้ติ่มซำยิ่งเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมยิ่งขึ้น ความสดใหม่ของอาหารทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ทานอาหารที่บ้าน แถมมีชาจีนร้อนเย็นให้เลือกชิมตามใจชอบ ใครที่กำลังมองหามื้ออร่อยในย่านนี้ไฉไลติ่มซำตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหกในย่านนี้ที่ไม่ควรพลาดคือ ร้านขนมใบบัวสองที่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแบบจัดเต็ม อาหารที่นี่มีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่พิซซ่าหนานุ่ม ลาซานญ่าหอมกรุ่น ไปจนถึงข้าวผัดกระเพรากุ้งสุดแซ่บบรรยากาศสบายๆในห้องแอร์เย็นฉ่ำ ทำให้ทุกมื้อเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ นอกจากอาหารคาวที่อร่อยแล้ว ขนมหวานก็มีให้เลือกมากมาย แถมกาแฟที่นี่ก็เข้มข้นรสชาติ ถูกใจคนรักกาแฟแน่นอน ที่จอดรถก็สะดวกสบาย ขอบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรดี ลองมาที่นี่แล้วคุณจะต้องกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ ห้า ที.คอร์เนอร์ โฮม เป็นสวรรค์ของคนรักอาหารที่ห้ามพลาด เส้นหมี่ผัดกะปิกุ้งที่ใส่ถั่วฝักยาว เผ็ดอร่อยกว่าที่คิด ส่วนข้าวผัดน้ำพริกกุ้งไข่กรอบก็อร่อย จนต้องขอเพิ่ม ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะที่นี่มีเมนูสำหรับเด็กเพียบ รับรองว่าเด็กๆจะเพลินไม่หยุด กับขนมหวานพุดดิ้ง มะพร้าวอ่อนหอมๆที่สั่งมาลอง ต้องบอกว่าเป็นที่สุดของความฟินบรรยากาศในร้านก็ดูอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน มีต้นไม้เยอะ แถมบริการดีมาก ถ้าอยากสั่งเมนูแปลกใหม่ที่นี่ ก็มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ไทย และอเมริกันลงตัวสุดๆ เหมาะกับการมาทานกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง แค่คิดก็อยากไปอีกแล้ว
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสี่อย่าง เอ็ม เอ็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด คือที่ที่คุณต้องมาลอง หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ที่นี่คือสวรรค์ของคุณเลยค่ะ ตีนเป็ด นุ่มละลาย ในปากน้ำซุปตุ๋นเข้มข้นจนลืมไม่ลง ลองสั่งบะหมี่เหลือง รวมเป็ดรับรองว่า คุณจะต้องติดใจรสชาติกลมกล่อมโดนใจ เหมาะกับทั้งคนรักสุขภาพ และคนรักความอร่อย แถมยังมีปีกและตีนเป็ดให้เลือกสรรตามใจชอบ ใครที่ชอบทานเตี๋ยวเป็ดต้องรีบมาลองนะคะ เพราะที่นี่อร่อยกว่าเจ้าไหนๆ ถ้าไปช่วงเที่ยงอาจต้องต่อคิวหน่อย แต่รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ สาม บอร์เดอร์ไลน์ช็อป อยู่ในย่านที่คุณต้องไม่พลาด ที่นี่เสิร์ฟอาหารพม่าเวจเตเรียนอร่อยล้ำ จนต้องยกนิ้วให้บรรยากาศสบายเงียบสงบ เหมาะแก่การนั่งรับประทานอาหาร หรือทำงานไปด้วยในตัว สลัดมะเขือเทศสีเขียว ที่นี่คือที่สุด ฟินจนลืมกลิ่นไปเลย ลองโรตีไข่คู่กับน้ำตะไคร้ผสมน้ำผึ้ง รับรองว่าติดใจ นอกจากนี้ยังมีเมนูหลากหลายให้เลือกอีกมากมาย อาทิ ข้าวซอยมันทะเล และยำใบชาที่บอกเลยว่า อร่อยสุดๆ และยังมีมุมชิลให้แช่น้ำร้อนเพิ่มความผ่อนคลายให้กับชีวิต อย่ารอช้ามาสัมผัสความอร่อยลึกลับที่ บอร์เดอร์ไลน์ช็อป กันเถอะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ คือ เดอะ พาสปอร์ต เรสเตอรอง ที่มาพร้อมบรรยากาศ หรูหรา และบริการที่น่าประทับใจจากน้องๆนักเรียนที่นี่ นอกจากจะได้ลิ้มลองอาหาร fine dining ที่อร่อยแล้ว ยังสามารถสนับสนุนอนาคตของพวกเขาได้อีกด้วย เมนูสเต็กเข้มข้น และอาหารเช้าอร่อย รวมถึงค็อกเทลคลาสสิกที่ทำให้ค่ำคืนของคุณเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ที่นี่มีความร่มรื่นสบายๆ กับเสียงเพลงคลอเบาคลอเบา ให้คุณนั่งชิลได้อย่างสบายใจ หากได้มาเยือนแม่สอด อย่าพลาดที่จะมาเติมความอร่อยให้ชีวิตที่ เดอะ พาสปอร์ต เรสเตอรอง ค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งมานะ คาเฟ่อยู่ในย่านที่ทุกคนต้องแวะมาชิมความอร่อย สถานที่น่ารัก ตกแต่งได้อย่างมีสไตล์ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ชาเขียวและกาแฟร่อยจนต้องยกนิ้วให้ ส่วนเครปก็เด็ดไม่แพ้กัน ที่นี่ยังมีหนังสือให้อ่านเพียบ เหมาะสำหรับการมานั่งชิลทั้งคนเดียวและกับเพื่อนๆ หรือแม้แต่พาครอบครัวมาเที่ยวเด็ก เด็กก็ชอบสุดๆ บรรยากาศดีมาก แถมยังมีโซนด้านในและด้านนอกให้เลือกนั่งอีกด้วย อย่าลืมแวะมาลิ้มลองกันนะคะ
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะอร่อยลึกลับจะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร